ธรรมะจากต่างแดน ณ ประเทศ Canada พระธรรมเทศนาโดย พระธรรมมงคลญาณ พระอาจารย์หลวงพ่อ วิริยังค์ สิรินธโร ประธานผู้ก่อตั้งสถาบันพลังจิตตานุภาพ
<coughs> สวัสดี วันนี้ก็ได้มาพบกับท่านทั้งหลายอีกเช่นเคย หลวงพ่ออยากจะพูดว่าฝนที่มันตกลงมาจากท้องฟ้า มันก็มีอยู่สองอย่าง อย่างหนึ่งเรียกว่าตกมาก อย่างหนึ่งเรียกว่าตกน้อย อย่างหนึ่งเรียกว่าตกพอดี อย่างนี้ ถ้าหากว่าตกมาก เรียกว่าลมสลาตันลมดีเพรสชั่นทอร์นาโด บ้านเมืองพัง แล้วก็น้ำท่วมได้รับความเสียหายมากมาย แต่ถ้าหากว่าน้ำตกพอดีพอดี มันก็ไม่ต้องมากนัก มันก็พอดี แล้วก็ทำให้พืชพันธุ์ธัญญาหาร อุดมสมบูรณ์ แล้วก็ทำให้ มีความ สุขสวัสดีหลายประการ ทีนี้ถ้าหากว่าตกน้อยเกินไป เมื่อตกน้อยเกินไป มันก็ แห้งแล้ง มันก็ไม่ดีอีก ธรรมเทศนา หลวงพ่อก็อยากจะให้พอดีว่ากันแต่เพียงว่าเอาพอได้ใจความ เพราะถ้าหากว่าพูดมากไปก็จำไม่ได้ บางทีพูดมากไปก็ เป็นน้ำท่วมทุ่งผักบุ้งหลงเหลง หาสาระไม่ได้ เพราะฉะนั้นก็เลยเลือกเอาแต่ตรงที่ เราจะได้ปฏิบัติ หรือเลือกเอาแต่ตรงที่ตอนที่ไม่เข้าใจก็มาพูดสู่กันฟัง อย่างวันนี้เป็นต้น ก็อยากจะพูดว่าหนทางพอดีนั้นคือเป็นสิ่งที่เรียกว่าปัจฉิมาปฏิบัติ พระพุทธเจ้าแสดงว่ามัชฌิมาปฏิปทา การปฏิบัติพอดีไม่ได้หนักเกินไปแล้วก็ไม่ได้น้อยเกินไป อันนี้เป็นการที่ถูกต้องที่สุด เพราะว่าสิ่งที่พอดีนั้นเป็นสิ่งที่ทำให้เกิดความสำเร็จ ความสำเร็จอยู่ที่ตรงพอดี เหมือนกันกับข้าวที่เรามีเป็นยุ้งเป็นฉาง เราก็เอาแต่พอดีเท่าคำข้าวคือข้าวเข้าปากพอดี เราไม่ได้เอาหมดยุ้งหมดฉางมากิน เราก็กินเอาเฉพาะที่พอดีหนึ่งช้อน อย่างนี้นี่เขาเรียกว่าพอดีถ้าเกินกว่านั้นจะใส่เข้าไปได้ยังไงถ้าน้อยกว่านั้นมันก็ไม่ดีพอดีและบ้านเรือนของเราก็เหมือนกัน ไม้ที่เอามาตัดจะเอามาทำเป็นบ้านยาวเกินไปแม้แต่คืบเดียวก็ยังไม่ดีต้องพอดีมันจึงจะเป็นขื่อเป็นแป เพื่อที่จะเป็นบ้านเรือนขึ้นมาได้คอนกรีตก็เช่นเดียวกัน ทรายเท่านี้หินเท่านี้ปูนเท่านี้เกินกว่านั้นไปมันก็ไม่ดีอีกน้อยกว่านั้นมันก็ใช้ไม่ได้ เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างจึงตกอยู่ที่พอดี เมื่อเป็นเช่นนั้นพระพุทธเจ้าจึงบัญญัติมรรคแปดเอาไว้ มรรคแปดก็คือหนทางพอดีพอดีสำหรับผู้ปฏิบัติ บางคนก็มาคิดว่ามรรคแปดนั้นจะต้องสำเร็จพระอรหันต์อรหันต์ไม่ใช่อย่างนั้น เป็นเครื่องที่เราจะปฏิบัติไปตั้งแต่ประถม ไปถึงมัธยมไปถึงมหาวิทยาลัยก็อยู่ที่มรรคแปดข้อเดียวนี่แหละ ที่พระองค์แสดงเอาไว้ อย่างว่าสัมมาทิฏฐิความเห็นชอบ อย่างเนี้ยหรือสัมมาสังกัปโปความดำริชอบ สัมมา วาจาวาจาชอบสัมมากัมมันโตการงานชอบ เราพูดกันถึงสัมมาวาจา สัมมาวาจาเนี่ย มันเป็นเรื่องสำคัญเพราะว่า วาจานี่ ถ้าหากว่าพูดผิดเราก็เสียหมดถ้าพูดถูกเราก็ดีเรียกว่าโมกโขกัลยาณิยาสาธุ ว่าวาจาดียังประโยชน์ให้สำเร็จ บางคนเนี่ยพูดวาจาไม่รู้อะไรก็ไม่รู้เอาออกมาพูดเลอะเทอะไปหมดบางทีพระก็เป็นด้วย หรือบางทีโยมก็ยิ่งเป็นใหญ่ เออเอาอย่างนั้นขึ้นมามันไม่ใช่มรรคนะ มันไม่ใช่มรรคแปดมันไม่ใช่สายกลาง วาจา ดียังประโยชน์ให้สำเร็จอย่างนี้มันไม่ใช่สายกลางสายกลางก็คือสัมมาวาจา สัมมาวาจามีมารยาทที่ดี ไม่ใช่ว่าเอะอะโป้งป้างผงผางสารพัดอยากจะทำยังไงก็ ทำ ยิ่งเป็นพระก็ต้องเขาเรียกว่ายิ่งสำรวมก็ระมัดระวังแต่ถ้าหากว่าไปผิดสัมมาวาจาขึ้นมาเมื่อไหร่ พระก็หมดรูปเป็นอย่างนั้นคือมันไม่ได้เดินสายกลาง ก็อีกละ สัมมาสมาธิ ในที่สุดก็มีสัมมาสมาธิที่เรา ต้องการหนักต้องการหนา เพราะว่าการทำสมาธิมันมีประโยชน์ประโยชน์อะไร ประโยชน์มากทีเดียว เราทำการงานก็ได้สำเร็จผล เอ่อ เรานอนก็มีความสุขแล้วยังได้บุญอีกด้วย เขาเรียกว่าสัมมาสมาธิ สัมมาสมาธิก็คือสมาธิที่ไม่ใช่ว่าลึกเกินไป แล้วก็ไม่ใช่ตื้นเกินไป พระองค์บัญญัติว่าปฐมฌานทุติยฌานตติยฌานจตุตถฌานก็ลึกแล้วพอสมควร ถึงจตุตถฌานแล้วถือว่าเป็น เรื่องที่มีความสำคัญมาก อย่างที่พระโมคคัลลาท่านแสดงฤทธิ์ หรือองค์ที่ท่านมีฤทธิ์ที่ท่านแสดงฤทธิ์น่ะท่านจะแสดงไว้ในคัมภีร์ว่า เข้าจตุตถฌานมีอภิญญาเป็นบาท ท่านทั้งหลายฟังคำข้อนี้ให้ดี ท่านจะทำฤทธิ์เมื่อไหร่นี่ท่านจะเข้าจตุตถฌานเท่านั้นท่านไม่ได้เข้าอารูปฌาน ท่านเข้าจตุตถฌานแล้วก็มีอภิญญาเป็นบาทแล้วท่านก็แสดงฤทธิ์ได้ อย่างนี้นั่นเรียกว่ามัชฌิมาปฏิปทาทีนี้คนบางทีก็มาคิดว่าทำสมาธิยิ่งลึกยิ่งดี ว่าทำเข้าไปมากๆเข้าไปอย่างเนี้ย มันก็เข้าไปอยู่ภวังค์นานเกินไป บางทีก็เข้าไปลึกเกินไปจนกระทั่งจิตนั่น มี การสูบพลังจิตกินมาก เพราะว่าการเจริญอรูปฌานนั้นน่ะ ท่านกล่าวว่าเป็นการสูบกินพลังจิตเมื่อพลังจิตหมดเมื่อไร คนที่สำเร็จอรูปฌานก็จะกลายเป็น hallucination พูดภาษาอังกฤษซะหน่อยคือ เป็นคนที่มีประสาทหลอนหรือยิ่งไปกว่านั้น ก็มีความคิดเห็นอะไรผิดๆอยากจะฆ่าตัวตายเพื่อที่ว่า จิตของเรามันอย่างนี้แล้ว เราก็ไม่เห็นไม่ควรที่จะอยู่ในโลกนี้ไปอยู่ที่โลกที่มันบริสุทธิ์ไปจ้างคนมาฆ่าตัวเรามันก็มีอยู่พวกที่เห็นผิดในเมื่อเวลาเข้าอารูปฌานไปแล้ว เพราะฉะนั้นสมาธิที่ถูกต้องก็คือสมาธิที่มีความพอดีหมายถึงสมาธิที่มรรคแปดนี่เองท่านทั้งหลาย เมื่อความพอดีเกิดขึ้นมาแล้วนี่มันสำเร็จประโยชน์เมื่อความไม่พอดีเกิดขึ้นมาทอร์นาโดมา หรือไต้ฝุ่นมา หรือว่าเฮอริเคนมาอะไรอย่างนี้มันพัดบ้านเมืองพังหมด นอกจากนั้นเป็นน้ำก็มาท่วมพัง พืชพันธุ์ธัญญาหารบ้านเรือนพังหมด นี่มันมากเกินไปอย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้น สมาธิก็ถือว่าดีที่สุดละแต่ถ้าหากว่าไม่อยู่ในมัชฌิมามันก็จะไม่ได้รับผลเท่าที่ควรที่จะพึงรับได้ดังนั้นพระพุทธเจ้าจึงตรัสว่ามัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณียนกรณี อย่างนี้เป็นต้นพระองค์ได้ตรัสรู้แล้วซึ่งหนทางกลางหรือว่าหนทางพอดีนี้ เราพุทธบริษัทก็จงจำคำข้อนี้เอาไว้แล้วก็พากันปฏิบัติก็จะได้ประสบผลสำเร็จ ให้แก่ตนของตนสวัสดี
สาธุ